สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์ จะมาอ่านหนังสือดรุศึกษาอันนี้นะคะ อันนี้เป็นวันแรกที่พี่พิมพ์เข้าเคทีนะคะ มากันเลยค่ะก จด ตดเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่าง อา อี อือ อู ปี อา บู ดี จู ดา
หมดแล้วหมดแล้ว
อือ ตู
หมดแล้ว
กา ตี จา ดู ตาปา อูบา ดีดี ดีกา ตา ปู
ตาที่ไหน อ่านใหม่
ตีปู
อืม
ตีกา ตาปี ตาดี
พี่
ตาดูกา
พี่
ดูดีดี
ไปเอาให้หน่อย
กาตีป
ก็รับสิ
อัดคลิปพี่พิมพ์อยู่
ู อาดูกา ดูกา
ไม่ใช่ดูกาค่ะ อ่านใหม่
ดีกา ตาดู บู ดูดีกา อีกาตาดี อาดูบู จบแล้วค่ะบทที่หนึ่ง
อันนี้อะไร บทที่หนึ่งคืออะไร อักษรกลาง
อักษรกลาง
มี9ตัว
มี9ตัว
ผสม
ผสมสระ
กับสระเสียง
กับสระเสียงยาว4ตัวค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ